มื้อนี้กะนะครับ มาสวัสดีกันอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ บ้านไร่นะครับ อำเภอบ้านไร่นะครับ พอดีนะครับ เอาขึ้นมาสามคันเลยนะครับ พอดีมีงานเข้าอยู่เมื่อคืนนะครับ เพิ่นโทรมาสั่งนะครับ ก็เอาขึ้นมาเลยนะครับผม เป็น T15 แรงนี่ครับ L4018 นะครับ เครื่องก็บ่ทันดับอยู่พี่น้อง มาฮอด 1 โมงเช้านะครับ พอดีนะครับ ก็นอนระหว่างทางนะครับเด้อ ก็นอนใกล้ๆ บ้านลูกค้านะครับ ตัวนี้ก็มีบ้านไร่นะครับ สองคันนะครับ อุทัยธานี แล้วก็สิไปอำเภอ ไอ้อิหยังอะ จังหวัดราชบุรีพี่น้อง แถวพุ้นละ L40 เพิ่นฮอดแต่ไปไถ หัวมันดีบ่
หัวตกแขน แขนช่างมาละ
โอ้ ฟ้าวไปฟันเด้อ ฟ้าวไปฟันเลย <laughs> นี่นะครับ ครับ 40 แรงเด้อ เอาออกห่างๆ กัน 40 แรงนะครับ อันนี้แหละวางใส่ลายอยู่สามคันเลยครับ บ้านหยังนายนะ เอาโก้ก็ได้พ่นไม้เบิด ฮะ
เขาเรียกร่องมะดุก เดี๋ยวไป
บ้านหยังก็ร่องปลาดุก
ร่องมะดุก
โอ้ ร่องมะดุกนะครับ อำเภอบ้านไร่ โอ้ ไม่ต้องไปพ่นนั่นดอก เพื่อ ครับ ก็มีประมาณชั่วโมงกว่าก็เดินทางไปอีกบ้านไร่อีกหม่องหนึ่งครับ สงสัยที่ใกล้ๆ กันนี่แหละ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันนะครับ ตัวนี้ก็ได้ เพิ่นสั่งสีส้มนะครับ คันหนึ่งสั่งสีเขียว เอ้ย มันสั่งสีเขียว แต่มันเป็นไอ้จอห์นเดียร์นะครับ มาฮอดยามเช้าๆ นะครับพี่น้อง ก็จังซี่แหละ ถ้าสั่งมาไกลๆ เฮาก็สิมาฮอดแต่เช้าจังซี่นะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆ นะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกัน ชั่วโมงครึ่งกันเรียบร้อยนะครับ L4018 นะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ แล้วก็สิไปนะครับ ใกล้ๆ กันอีกแล้วพี่น้อง ประมาณบ่ถึง อาจจะประมาณ 10 โลแหละครับ อีกคันหนึ่ง 45 แรงนะครับ เพิ่นโทรไปสั่งเมื่อคืนนี่ครับเด้อ นะครับ พอดีเฮามี 45 แรงไว้ พอดีก็เลยเอาขึ้นมานำเลยนะครับ นี่ครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเลยนะครับ มาแล้ว สิยกหยังให้เพิ่นเบิ่งมื้อนี้ <laughs> มีอะไรยกไหมวันนี้ โอ้ย บ่ต้องยกดอกไทยแตนนะ 40 แรงครับ สวยๆ เหล็กรางน้ำครับผม กระบอกคอนโทรลใหม่เบิดทุกอย่างครับ เพิ่นกะสั่งผ้า 10 ผืนนะครับ แต่ว่ากะสิ นี่ล่ะ กะสิได้ เอายกขึ้น ยกขึ้น เออ สูงๆ สูงๆ โดยแตนเราก็ประมาณนี้แหละครับ พูดนะ รถ 10 ล้อได้สบายนะครับ ตัวนี้ รถ 10 ล้อได้สบายเลยนะครับ ก็เลยรถอีแตนเราอยู่แล้วนะครับ นั่นละ งามๆ งามๆ สวยๆ ติดตั้งถึงหน้าบ้านนะครับ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงกันแล้วนะครับ พี่น้องก็เอาไปใช้งานเลยครับ พอดีนะครับ พ่อเราก็กำลังนี่ล่ะ ไอ้ขุดมันครับ เพิ่นก็เบิ่งมาเป็นปีแล้วครับ เบิ่งคลิปของเฮานะครับ เพิ่นก็ได้สั่งนะครับเด้อ เพิ่นสั่งอยู่ประมาณ 3 มื้อได้นะครับ ตัวนี้นะครับ สั่ง 3 มื้อนะครับ เฮาก็เอามาติดตั้งให้ พอดีมันกระโดนแน่ เพราะว่ามันเดินทางไกลนะครับ จากอุทัยมา จากโคราชมาอุทัยใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเฮาขี่มานะครับ เมื่อคืนนี่ใช้เวลา 7 ชั่วโมงนะครับ จากโคราชมาอุทัยธานีนะครับ นะครับ สวยๆ นะครับ เบอร์โทรก็มีนะครับเด้อ ถ้าผู้ใดสนใจก็ติดต่อให้ได้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ เนี่ย ก็บอกคอนโทรลใหม่ทุกอย่าง พร้อมใช้งานนะครับ เสียบคืนให้แล้วเนี่ย เอากุญแจมาเร็ว เบอร์ 28 มา ตัวนี้นะครับ เป็นเหล็กรางน้ำทั้งคันนะครับ ทั้งเสา ชุดขาค้ำ ทุกอย่างเป็นเหล็กรางให้เบิดเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ หรือว่าการใช้งานที่ว่ามันสิบ่อ่อนนะครับ บ่หงุดหงิดใจนะครับ เวลาเฮายกมันสิได้สบายนะครับ อันนี้มันยกไอ้สูงอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แต่รถเฮาต่ำ เฮาขยับเข้ามาอีกนะครับ นี่ตัวนี้ ตัวเจือดวางลงอีกเนาะ วางลงอีก เพราะว่ามันรถเรามันต่ำ เฮาเพื่อความแข็งแรง เพราะเฮาวางได้ต่ำอยู่แล้ว เห็นบ่พี่น้อง เฮากอดจังใดก็ถึง เฮาเสียบเข้ามาดูลึก เข้ามาอีกเลยลุงชิน มันกอดถึงอยู่แล้ว โอเคเนี่ยครับ จังหวะนี้ก็กำลังกอดพอดี นี่ มันสิยังใกล้ตัวรถเฮายังจะแข็งแรง รถเฮาสิบ่ได้โยกเลยนะครับ ตัวนี้แข็งๆ กันไปเลยนะครับ เนี่ยเสียบเข้ามาจังซี่นะครับ ระดับ 400 โลได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ 300 ถึง 400 โลได้สบายเบิดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ ถ้าเฮาอยากยกหนักๆ เฮาเสียบเข้ามาอีกก็ได้ แต่ส่ำนี้ก็พอแฮงแล้วนะครับ เอาหยัง
เข้าสุดเลย เข้าสุดเลย
มันจะเอาเข้าอีกนิดนึงก็ได้ ไม่ แกอย่าเกี่ยว อย่าเกี่ยว มันแข็ง แฮงเข้าลึกเท่าไหร่แฮงดีนะพี่น้องเด้อ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเบิ่ง ก็ผ่ามันกับ เอาอีกน้อยหนึ่ง
เอาลองมันต่ำกว่านี้อีก ได้อยู่
น้อยเดียว เออละ เออ พอ พอ ก็ว่าแล้วก็ผ่าได้สบาย
นี่ก็ยกไป
โอ้ย ตำนี้ก็กอได้สบายแล้วล่ะ บัดทีนี้แข็งปานหยังบัดทีนี้ สวยๆ กันไปเลยนะครับ อันนี้เพิ่นเอากระจกออกนะครับเด้อ ตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ แฮงใกล้รถ ตัวรถแฮงแข็งนะครับเด้อ นี่ ยกสบายเลยครับ บ่มีดิ้นบัดทีนี้ ตัวนี้ รับน้ำหนักได้เยอะนะครับผม มีหัวอัดจระบีใส่ให้พร้อมนะครับ อยู่แปดหม่องนะครับเด้อ ใต้กระบอก ซ้ายขวา หม่องเพลา ข้างหน้าอีก โอ้ โคตรแข็งเลยล่ะนี่ นี่ สวยๆ นะครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราไป เอาละ ไปพ้อกันอยู่ที่นะครับ อีกหม่องหนึ่ง บ้านไร่คือกันเนี่ย <laughs> อะไรวะ อีก
ได้ไหม
โอเค ได้ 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 โอเค นั่นแหละ ได้อยู่ดอก นั่นแหละ เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่อีกหม่องหนึ่งนะครับ บ่น่าจะเกิน 10 โลนะครับ อำเภอบ้านไร่คือกันนะครับผม ครับผม ไปคลิปกันต่อเลยครับ คลิปที่ 2 ต่อเลยนะครับ